แซ่บให้มันรู้ไปติ
แซ่บให้ฮู้แล้ว
ไปซื้อหมากไม้อีก
เงิน
น้ำพวกข้างหน้า
หาซื้อหมากเล็บไม้มันง่ายแล้ว
ดอกมันก็กิน หมากมันก็กิน แซ่บบ่ คือหยัง มาชิมดูปะ แม่หลานก็ชอบอยู่
ได้เหรอ
พอบ่
มันจะเค็ม
ป้าว่าพอดี
เออ ใส่ยันเค็มอยู่ว่ะ
เผ็ดๆ หลายกินบ่ได้ดอกเด้
กินบ่ได้คนน้อยน่ะ
เผ็ด
ใช่
เผ็ดนะ
ใช่ แม่นบ่ เฮ็ด เฮ็ด จื่อได้บ่
เด้ ยกมือใส่เลย
ใช่ แม่นบ่ <laughs> จื่อได้บัดนี้เว้ย
ยกมือใส่แล้วจื่อแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายแล้ว
เพิ่นจื่อแม่เพิ่นเลย เออ เอาไป ไปเบิ่งหน่อไม้แล้ว ไป จอมเบิ่งหน่อไม้แล้วไป เนี่ยละบ่ เนี่ยละบ่ ไปส่งลูกไปโรงเรียนพี่น้อง มากะทางลุงจ่อยเพิ่นสิก้อยหอย อันก้อยหมากเล็บไม้ ก็เลยกินหอยเพิ่น หอยเชอรี่เนี่ย สวยเติบแล้ว ตอนนี้ก็ 10 โมงครึ่งแล้ว มาแต่โดนเติบเลยล่ะ เปิดภาพเปิดคลิปออกมามื้อนี้ก็อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ สบายดีเอฟซีกันหมดทุกคนทุกคน ตำเสียงดังแท้ เฮ็ดให้ตลอดอันนี้ บ่ได้ไปเก็บหอยมาแหละ สิมาก้อยใส่หมากนั่น หมากเล็บไม้เพิ่นเอิ้นหยังเฮ้ยบ่
ลิ้นฟ้า
หมากลิ้นฟ้าบ่
ลิ้นฟ้า
พี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหมากลิ้นฟ้าว่ะ
เอิ้นหมากเล็บไม้
เพิ่นสิก้อย นี่สิกิน ทางสาวนางเพิ่นลงไปหาหน่อไม้ ยังบ่ขึ้นมาอยู่ น้องอินเตอร์อยู่นำป้าถ่า หอยแกเอาหัวตามันออกแล้วก็หมอตาออกมาไว้อันนี้ ล้างก่อน มีขี้ดิน เอาเก็บขึ้นมาใหม่ ตาเพิ่นออกก่อนพี่น้อง หน่วยใหญ่ เอาถ้วยมาให้ข่อยหน่อย เอาตาออกก่อน ฝนก็ตกรับทางเช้านี่ก็ได้ ตายังเป็นไออยู่ เป็นหวัด เช้านี่ก็ซื้อยาให้กินแล้ว ไม่ได้ได้ นักเรียนก็เป็นหวัดเป็นไอได้ เป็นไข้ มัน ฝนตกฝนดิน
คนนี้เขาเอากินดิบไม่น้อยไม่ได้เผาเลยเนาะ
แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเอามาตะกี้พูดเลย กินดิบมันกับอันนั้นได้ปะ
โอ้ยผมเห็นเขากินได้
มันสิคิวได้มันคิวอันนี้
ดิบ
มัน ทางจอยมันช่วยสีมือก้อยหมาน้ำไม้ชูกินนี่ก่อนพี่น้อง เป็นลูกมือเพิ่นคือเก่า
เห็นมือเนาะตัวเนี้ยเนี่ยตัวเป็นเชฟใหญ่บ่ได้
ตัวเองเฮ็ดบ่แซ่บติ
ตัวเฮ็ดบ่แซ่บ ตัวเฮ็ดบ่แซ่บบ่
เฮ็ดบ่แซ่บบ่ได้มาเป็นลูกมือให้เพิ่นนี่แหละจ้ะ
เนี่ยมันได้เป็นลูกมือนะ
ซอยมือซะ
ได้เฮ็ดกินบ่แซ่บ
แซ่บแล้วตีกันในบัดนี้มันบ่คือได้หยังแล้วอยู่โดนไปแล้วมันยังก็เปลี่ยนแปลงไปบ่ได้เนาะ
เมียเด้อมันเฮ็ดกินหยังก็บ่ถึกปากเด้นี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ได้กินบ่แซ่บบ่หยังตีกันไปได้บัดนี้
คือเฮ็ดอันกินเองไงเดี๋ยวนี้
เก่าแล้วบ่มันบ่คือใหม่แล้วมันยังกะ เบิ่ง ตามกาลเวลามันนั่นแหละ
มันโดนไปแล้วบ่
มันโดนเลย
โดน
มันโดนเลย
โดนนะ
ยังกะ ว่าคนบ่ว่าสิ่งของคือกัน สิ่งของกะผุพังไปตามกาลเวลาตามการใช้งาน คนก็คือกัน โดนไปกับมีทางติทางเตียนกันไปได้แบบที่ได้ เฮ็ดกินบ่ส่งบ่แซ่บไปแล้ว อ่ะเรื่องแดดได้บัด แดดก็แดดฝนนั่นแหละบางช่วงนี่ ฝนตกอีดีได้พี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าซักเมื่อวานนี่ยังแห้งใช่ไหม
ไอ้ โอเคเลย
ตามหนักก่อน เอ้าเชื่อ ล้างอีกนิด ล้างน้ำเอาเนี่ย เจรถได้เฮ้ย
มาจากที่
เออเอาเจรถให้อันนึง เอ้ย
น้องชายเขาบ่ไปใช้
ບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ສອງໝາກ ອັນໝາກເຄິ່ງມັນສອງໝາກ ແຕ່ວ່າອາຈານເພິ່ນເອົາມາແຕ່ບ້ານ ອັນອ້າຍບຸນເພັງເພິ່ນໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ຢ່າງນີ້ບາດ ປະກາດຫຍັງອີກບາດ ປະກາດຫຍັງອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຕໍ່ໄປຈະໄດ້ແຈ້ງຂ່າວມໍລະນະກຳເດີ້
ໄປອີກ.
ກໍຄືວ່າພໍ່ອອກສີເນາະ ພໍ່ອອກສີຖ່າຍເນາະ ລູກເຂົາ ລູກເຂີຍສາລະວັດຈັນເຕີມເນາະ ບ້ານໂຄກໃຕ້ເດີ້
ມີຄົນສອງຄົນນີ້ນະ ສອງສົບໄປໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນໄດ້ເຖິງແກ່ມໍລະນະກຳໄປແລ້ວ
ຄືວ່າເຮົາຊິຈັບ
ຢູ່ຄຸກຢູ່ຄາພຸ້ນເນາະ ເພິ່ນປະກາດໃຫ້ເອື້ອຍນ້ອງເນາະ ລູກຫຼານເນາະ ແກ້ວເຂີຍເນາະ ໃຫ້ຊາບທົ່ວເຖິງກັນເດີ້ ພໍ່ອອກສີຖ່າຍເດີ້
ເພິ່ນຕາຍແລ້ວກັນເນາະ.
ຄົນບ້ານໂປ່ງເນາະ ມາເອົາເມຍຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. ສະນັ້ນຈຶ່ງປະກາດຕ້ອງໂທລະໂຄ່ງເນາະ ເຖິງບັນດາອອກຕົນຍາດໂຍມເນາະ ຜູ້ເປັນໝູ່ເປັນເພື່ອນໃກ້ຊິດຕິດຈອດກັນເນາະ ໃຫ້ຊາບທົ່ວເຖິງກັນເດີ້ເນາະ. ພໍ່ອອກສີຖ່າຍເນາະ ໄດ້ເຖິງແກ່ມໍລະນະກຳໄປແລ້ວ ໃນເວລານີ້ເດີ້.
ແລ້ວເພິ່ນຈະມາບໍ່ເນາະ ເຮີ້ຍເນາະ ຫຼືວ່າເຮັດໄດ້ເດ້ເນາະ.
ເພິ່ນຊິມາຢູ່.
ຄົນນັກໂທດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຖືກຈັບເນາະ ຢູ່ຄຸກເພິ່ນນະ ເສຍຊີວິດ. ເພິ່ນຊິເຮັດໄດ້ ເພິ່ນຊິເອົາມາແບບວ່າໃຫ້ເຮົາຈັດການສົບຫຍັງຢູ່ພີ້ບໍ່ ຫຼືໃດ?
ໂອ້ ເພິ່ນບໍ່ເຮັດຫຍັງເນາະເພິ່ນນະ.
ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ຍເນາະ ຊິໄປກໍໄດ້ ຂອງໃຜຂອງມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືມານີ້ໄດ້ກໍໄດ້ນະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ອອກມາໃຊ້ຊີວິດຢູ່ຂ້າງນອກຊ້ຳ ຕາຍກ່ອນແຫຼະ. ຢູ່ບ້ານເຮົາ ຢູ່ທາງນອກພຸ້ນກະມີເຮືອນດີໄດ້ ເສຍຊີວິດມື້ວານນີ້ນັ້ນກະ ສອງສົບໄດ້ມື້ນີ້. ຖົ່ວເບິດເລີຍໄດ້ເຮີ້ຍ.
ກິນກ່ອນໄດ້ປະ?
ເອົ້າ ກິນຈ້ຳອັນນັ້ນເດ້.
ບໍ່ ແຈ່ວປາຕິ.
ແຈ່ວປາແບ່ງຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ ສາມແບ່ງສີ່ແບ່ງ ມື້ວານນີ້ພາກັນແຈ່ວປາພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ອັນນັ້ນເອົາຜົວຫາປາອອກມາ
ໝານຢູ່.
ບໍ່ທັນແດ່ສີແດງນີ້.
ເອົາແບ່ງເຮືອນອັນແມ່ນ້ອງເຊີແດ່ ແລ້ວກໍເຮືອນປ້າໃຫຍ່ແດ່ ເຮືອນອັນສາວນາງເພິ່ນແດ່ ເຮືອນເຮົາແດ່ຫັ້ນ ແບ່ງກັນສາມແບ່ງສີ່ແບ່ງ. ທາງເກີດແຕ່ເບັດມື້ວານນີ້ກໍພໍໄດ້ຢູ່ ລາວໄປເບິດມື້ກໍເລີຍວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ລາວໄປ ຢ້ານວ່າເມື່ອຍ.
ໄດ້ກິນແລ້ວກໍເມື່ອຍຢູ່.
ໄປ ດຽວໄດ້ເບິດມື້ເວັນ ປວດນ້ຳປາ ບໍ່ໄດ້ກໍປວດ.
ປາມັນບວດຫຼາຍ.
ເພາະວ່າຊິໄດ້ ໄດ້ດອກ ຄືເພິ່ນມັນຊິນັ້ນແຫຼະ.
ล้างอีกเด้ ซอยเอามันใหญ่โพดพี่น้อง เด้อ เด้อ เอาไว้ละ ปลูกผักเนี่ยเปื่อยได้ แต่นางเพิ่นยังบ่มาอยู่ ก็ไปหาหน่อไม้ผู้เดียวแล้วได้ไหม ใส่ลงไปเนาะ
การเอาใบมันเนาะ ถ้ามันจะสีนิบใส่กันนิบ ใส่กัน
ปลูกมันแน่เสื่อม
นิบไปมันพอ ว่างนี่
เปื่อยบ่ได้ขนาด
เสียบไปจะได้ทำให้จอยเสียบ
เปื่อย ปลูกหยังก็เปื่อย มันผลดีโพดผลหลาย น้ำ ผมน้ำ อ่ะ เดี๋ยวเอาอ่ะ ตั้งน้ำใส่เลย ล้างก่อน นี่พี่น้อง ใส่ผักให้เราก่อนหน่อย ล้างน้ำก่อน ไม่ใช่นะ
โอ้ย ซอยแล้วเนี่ย โอ้ มีดินหูเนี่ย
ใส่ผักใส่ก่อน ครบบ่ได้บ่
ครบบ่ได้ ถ้าผัก
ใส่ผักอย่างเดียว
ถ้าผักกับถ้าเนี่ย
ผักรวมนำป้ามามา
ถ้ามะนาว
เอาว่าผักรวมนำป้า
บ่แล้ว ใส่นี่ก็ยาเลย
ให้กว่าลาบซี้นแท้
ว่าบางคนว่าแซ่บกว่าลาบซี้นนะ เออ บางคนมักนะ มันสีขมๆ เด้ สีขมไปนึงเนี่ย
แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แล้วแต่ผู้มัก บางคนว่าคิว
บางคนบ่มักก็ว่าคิว เอาซะ เดี๋ยวไปเบิ่งผักรวมให้เจ้าก่อน มันไม่ด่าหมอ ไป เครื่องเพิ่นพี่น้อง มาเบิ่ง เตรียมเลย
เตรียมนะ เตรียมถ่า
ใส่ ต้มไม้บ่หอย อายตัวทน มาเบิ่งเพิ่น
ต้มเนาะ
เฮ็ดจ้ะพี่น้อง เจ้า ล้างผักกันนี่ให้ก่อนเด้อ
หอมรวมนะ
เอาบ่ เอาเฮือนป้ามีอยู่นะ ฮะ
ป้าก็บ่เอา
มันบ่แซ่บอ่ะ ดีๆ ได้ เปิดได้
น้ำมีน้ำเลย
น้ำบ่ปิดมาไว้เนาะ น้ำเฮือนใหญ่ พอได้กินอยู่แล้ว น้ำบ่ได้ผักหอมก็ได้ อึ๊บ รอพักอาหารก่อนเลย ที่นี่ปลาแดกนะ มันนี่เดือดบดอีกแล้ว ที่ว่าสิได้ตากผ้า
น้ำมีไว้อยู่เฮือนนะ
ข่อยปิดมาบ้านในตู้เลยของมันวะ
อยู่เสียเด้
อ่ะ พักกันดีกว่า ถ้าลองซิมเบิ่งบัดนี้สิแซ่บบ่หรือแนวใดพี่น้องเอ้ย มาไว้ทางนั้นก็ยืนชมอยู่ มาได้
เฮ็ดกินหยังเด้
อย่ามาซิมสีมือลุงจ่อยได้ จ่อยมาได้ไหมเฮ้ย เอาเด้อ
บ้างอีกแล้วบ่
จ่อยบ้าง
สบายดีปะลูก
สบายดี แม่ยังบ่มาบ่ดอก
จ้า
ทุจ้า
ยังบ่ทันมา จักเราเฮ็ดที่ใด มีมาใหม่จัก
คือสมอยอยู่เนาะ เราไปหาหน่อไม้ผู้เดียวระยะนั้นบ่ได้น่ะ น้ำขัวน่ะแม่นบ่ น่ะ กำลังข้ามขัวแม่นบ่ มื้อนี้เพิ่นเบิ่งนะปะ
เบิ่งหยัง แต่อยากกินเด้อ
อยากลุงบ่
ก้อยดอกไม้นำลุงจ้อยบ่ บ่
เฮ้ย
อยากแล้ว
แม่ไปหาหน่อไม้ป้าบ่นะ เอ้ย
มีหน่อไม้หยังไผบ่ เดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้ไผเนาะ
แม่ละมาเด้ ยันเราเก็บผักขะแยง แต่ปลาแดกหอมกุ้มอันนี้บ่ แม่ เป็นแต่เผ็ดแท้
ทำน้ำมันไม้ทำฮ้อนติ
ฮ้อนคอ
มีหอยใส่อยู่อ่ะ หอยน้ำเพื่อน
ใช่อยู่ พอแล้ว ใช่ลายแท้ปลาแดกเข้มได้ของไหนวะ ผิดสูตรอะไรอีกเด้
สิถ่วงอีหยังติ
สิถ่วงให้หยังนะ ว่าบ่เฮ็ดบ่แซ่บแล้ว เราเฮ็ดเองแล้ว แต่ก็ยังสิถ่วงเราอยู่อะ ยังมาเข้มหั่นดอก
ว่าให้มาเฮ็ดให้กินได้กัน
คือบ่เอาไม้ เอา คือบ่เอาอันถุงยางมา ยำ ยำ น่ะ ถุงยางมา
ใส่ถุงยำยำ
เนาะ จุกเนาะ
ยังอยากนี่สิล่ะ ยังอยากนี่สิล่ะ
ยังขามืดเด้อ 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 ว่า เอ้ย แม่ด้วยค่ะ ให้แม่ด้วย เอ้ย แม่ด้วยค่ะ เจือปัวแท้นี่ ให้เจือใหญ่แท้นี่
อ่ะ ลูกน้องอมแต่เหิงหาก็เห็นว่าเป็นกระโปรง
จัดนะ
กระโปรงผู้ชายคิดว่าเสือใช่ไหม ให้อมแต่เหิง
จัดดิ
อมแล้วแต่เหิง
จัดไปก่อน
เหียนนะ
เหียนเดียวเลยเนาะ
เดี๋ยวบ่ได้กินแน่นี่
ที่ให้ไปเนี่ย
ให้ไปเนาะ
ให้ลูกเกิดแล้ว
ให้เราได้ เราเป็นคนเฮ็ด
ขาวเด้อ
ຂອງຂາວກະຢ່າມັນແລ້ວ.
ນ້າຈຶ່ງນອນໄດ້ເຮີ້ຍ.
ເອົານອນບໍ່ໄດ້ຕິ.
ກິນປາແດກຂຶ້ນມາຕວດ.
ກໍວ່າຢູ່ ໃສ່ຫຼາຍເຄັມ. ແຊບໃຫ້ມັນຮູ້ໄປຕິ.
ແຊບໃຫ້ຮູ້ເດີ້.
ໄປຊື້ໝາກໄມ້ອີກ
ຍັນ
ນ້ຳພວກຂ້າງໜ້າ
ຫາຊື້ໝາກໄມ້ມັນງ່າຍແລ້ວ.
ດອກມັນກໍກິນ ໝາກມັນກໍກິນ.
ຂະໜາດມັນມີຕິ ໂຕມີແລ້ວຕິ.
ຂົມແຕ່ມັກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝາກອັນນີ້ແຊບຢູ່. ກິນຫຼາຍຮ້ອນທ້ອງ.
ເຈັບບໍ່ເຮີ້ຍ.
ໂອ້ ຊີມເບິ່ງໄດ້ໄໝ? ເອົາປ້າຊີມເບິ່ງປ້າ.
ຊີມມາແລ້ວ ໝູແຊບກໍແຊບນຳເດ້. ມື້ນີ້ຫຼານກໍຊິລົງໄປຊີມແຫຼະ ບອກໃຫ້ຊີມ.
ຮະ ເຮຍຄັບ.
ເກັບຊີມຕິ.
ປິດກ້ອງກ່ອນ.
ຫອຍຄັບ.
ປິດກ້ອງຈັ່ງເກັບ. ເອົາໄອ້ນີ້ ໄປຊີມເລີຍ ຊີມເລີຍ.
ຫອມເລີຍ.
ຊີມເບິ່ງມານີ້ ມາແລ້ວ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃສ່ແຕ່ປາແດກແນ່
ໝາກໜໍ່ໄມ້ໃສ່ຫອຍ ມາຊີມມາຈຸກ ຊີມດູ ຄົນເຮັດນະ.
ໃສ່ຫຍັງ?
ໃສ່ນ້ຳປາ.
ໃສ່ຫຍັງ ໝາກຖົ່ວກໍໃສ່ໝາກຖົ່ວເພິ່ນນະ ເອົາໝາກຖົ່ວກິນໃສ່ກັບແຈ່ວປາແຕ່ຄືນນີ້ວ່າ ແຊບບໍ່? ຄືຫຍັງ? ມາຊີມດູປະ ຊີມດູ.
ໂອ້ຍ ໃຫ້ຈາງບໍ່?
ເອົາອາຫານປ້າຊີມບໍ່?
ຈາງບໍ່?
ໃສ່ໄດ້ຈ້ະ ຊີມນັ້ນ.
ແມ່ຫຼານກໍຊອມຢູ່.
ໄດ້ເນາະ.
ພໍບໍ່?
ມັນຈະເຄັມ.
ປ້າວ່າພໍດີ.
ເອີ ໃສ່ຍັງເຄັມຢູ່ວ່າ.
ເຜັດໆ ຫຼາຍກິນບໍ່ໄດ້ລູກເອີຍ.
ກິນບໍ່ໄດ້ຄົນນ້ອຍນະ.
ເຜັດ ມັນຢາກນະ ມີສົ້ມນະ.
<laughs> ປ້າເຜັດອະກະ ແຕ່ວ່າ
ເຜັດ ເຜັດ ກິນບໍ່ໄດ້ ກິນບໍ່ໄດ້.
ຫອມລວມໜ້ອຍ.
ອ້າວ ບໍ່ຢູ່ໄປເອົາເຮືອນປ້າ. ເອົາພີ່ມາ ຕັກໃສ່ຖ້ວຍກິນບາດນີ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕັມກະລະມັງເລີຍ. ວ່າລາວເພິ່ນຂຶ້ນໄປເຮືອນແມ່ງເຊື່ອບໍ່ກິນນີ້ ຕາມກຸນແຈລົດມາເລີຍ. ຮະ ລາວລົງມາບໍ່? ສີສັນເພິ່ນກໍວ່າແຕ່ຂາວ. ມີຫອຍອີກ ວ່າຂ້ອຍຊີມເບິ່ງ. ແຊບຢູ່ ຂອງແຊບຂຶ້ນກັບຜູ້ມັກ.
ໂອ້ ແຊບຍ່ອງເອົາເດ້.
ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດອີກຢູ່.
ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ກິນອີກເນາະ.
ແຊບໆຢູ່ເວີຍ. ໂອ້ໂຫ ຄ່ອຍງ່າຍມາພຸ້ນ ຄ່ອຍເລີຍງ່າຍມາ. ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ. ເຮີ້ຍ ໂອ້ ຍັງບໍ່ມາຢູ່ເວີຍ ເພິ່ນນະ ເຢັນຈະໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ມາຢູ່.
ກຳລັງຂຶ້ນມາ. ເອົາເກັບຜັກກະແຍງບໍ່?
ຮ້ອນທ້ອງບາບໆ ເອີຍ ໂອ້ຍ ປຸຍກໍໃສ່ກັນກັບອັນນີ້ແທ້.
ມັນຮ້ອນບໍ່? <sighs> ພໍດີແລ້ວ ຖ້າແມ່ນ້ອງຈຸກມາ ແລ້ວຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ໄວ້ແກງຕອນທ່ຽງ. ຕອນນີ້ກໍ 10 ໂມງພີ່ນ້ອງເອີຍ 10 ໂມງເຄິ່ງ ເກືອບ 11 ໂມງແລ້ວນີ້ເນາະ. ຖ້າເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ແລ້ວກ່ອນໄດ້ບໍ່ ຫຼືໄດ້.
ใช่
แซ่บนะ
ใช่ แม่นบ่ เฮ็ด เฮ็ด จื่อได้บ่
เด้ ยกมือใส่เลย
เฮ้ย แม่นบ่ <laughs> จื่อได้บัดนี้เว้ย
ยกมือใส่แล้วจื่อแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายแล้ว
เพิ่นจื่อแม่เพิ่นเลย เออ เอาไป ไปเบิ่งหน่อไม้แล้ว ไป ชอบเบิ่งหน่อไม้แล้วไป
แล้วก็นั่งสิมา
ได้บ่เบิ่งหั่น ไป ไปชอบเบิ่งก่อน
นี่ ไปสิมาพี่
<laughs> ไปเอาไม้สังไพรได้หั่นเนาะ
ของมันอยู่สิบ่ได้
ไป ปอกมาเรียบร้อย ไป พี่น้องเอ้ย ได้หน่อไม้สังไพร ปอกมาเรียบร้อย
สุกแกงเลยบาดนี้
ลุงจ่อยก้อยดอกได้ไหมน่ะ เราจักว่าไปใส่ไปเฮือนแม่งเชื่อจักกินนี่ กินนี่ได้ถ่ายน่ะ เอาไปตักถ้วยๆ กินมานี่ ไปซะพี่น้องเอ้ย ตอนกินก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อเนาะ ตอนนี้ถ่ายให้แต่เบิ่งตอนเฮ็ดก็พอ
ชิมให้เด้อ
ชิมเบิ่งดูค่ะ
ก้อยอันดอกเด็ดมากบ่
หมากได้ไหม แซ่บเลย
เค็มถืกใจข่อยอยู่
แซ่บคือนี่ <laughs> แซ่บคือเฮ็ดแบบแท้สิหน้ากะแซ่บกะ
เค็มถืกใจข่อยอยู่
เค็มบ่
แจ่วบางจางเขาจะเค็ม
เฮ้ย ดูไปกะ
เฮ็ดนั่นสิถืกใจข่อยแน่ เผ็ดเค็ม
เค็มบ่ <laughs> ป้าเราว่าสิใส่นั่นอีกอยู่ เฮ้ย เฮ้ย
ใส่นี่
ป้าใช้บ๊ายบายป้าลุง ป้าลุงเด้อ มาถ่ายเฮ็ดให้เบิ่งซื่อเด้อ ตอนกินกะ
บ๊ายบาย
สิลาไปแล้วจ้ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนำเนาะ ไป คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม็กเตอร์คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เบิ่งหั่น
บ๊ายบายก่อน
มาเฮ็ด ลุงจ้อยเพิ่นก้อยหมากเล็บไม้ ซุปหมากเล็บไม้สู่กินมื้อนี้เนาะ ไป เดี๋ยวพากันไปกินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวทางสาวนางเพิ่นก็มาแต่หาหน่อไม้ เดี๋ยวต้มหน่อไม้ไว้แกงบัดนี้เนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ไปแล้ว
หัวเปียก หัวเปียก
ฮ้อนบ่ โอ้ย เพิ่นก็ฮ้อน
ฮ้อนอ้าวบ่ลูก ไป ไป ไปแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ